สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องผู้พันขาประจำนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีวิธีการแล้วก็ไอเดียดีๆเกี่ยวกับ การที่เราจะใช้วัสดุกันกระแทกนะครับที่เราได้มาจากการห่อผลไม้หรือว่าได้จากวัสดุกันกระแทกที่เขาห่อส่งของมานะครับก็จะนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็เอามาใช้งานนะครับเพราะว่า บางท่านก็อาจจะได้มาแล้วก็ไม่สนใจก็ทิ้งมันไปนะครับแต่เขามีประโยชน์ หลายๆอย่างนะครับก็ท่านผู้ชมลองรับชมดูนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชอบเดินทางแล้วก็ชอบไปปิกนิกนะครับสำหรับเจ้าวัสดุอุปกรณ์กระแทกนี้ นะครับก็ใส่อาหารนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเดินทางไป ปิกนิกในสถานที่ต่างๆโดยที่ ใช้ ในการ ห่อไข่นะครับ นี่ครับ กันกระแทกได้เลยนะครับ ก็สำหรับ การที่เราจะกดน้ำร้อนนะครับใส่แก้วใส่แบบนี้นะครับมันก็จะมีความร้อนในการที่เราจะจับแก้วนะครับเราก็นำวัสดุกันกระแทกแบบนี้นะครับ มาช่วยกันความร้อนนี่ เราก็ใส่ได้แบบนี้นะครับเราก็พับลงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ใช้กันความร้อนในการตอนที่เราถือนะครับเราก็ กดน้ำได้เลยนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้ง่ายเลยนะครับสำหรับวิธีนี้สำหรับท่านที่เจอปัญหาเกี่ยวกับการวางจานแล้วก็ลื่นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยหรือจานนะครับใช้ประโยชน์จากเจ้าโฟมนี้นะครับที่เหลือใช้เราก็มาวางไว้แบบนี้นะครับมันก็จะยึดแล้วก็แน่นไม่ลื่นไม่กระทบกับพื้นทำให้ ใช้จานหรือว่าวางสิ่งของได้สะดวกเลยครับแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะครับสำหรับที่ รองโฟม นะครับที่เราไม่ใช้ก็ใช้ในการสำหรับวางแก้วน้ำ นะครับ รอง เพื่อ สำหรับในการรับแขกได้เลยนะครับ ช่วยในการที่เราจะ รองแก้วน้ำ นี่นะครับ ก็เป็นประโยชน์อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับในการ วางแก้วน้ำประโยชน์สำหรับ โฟม ที่ใส่ผลไม้มานะครับเราเก็บไว้นะครับก็มีประโยชน์เนี่ยครับใช้สำหรับในการที่เราจะ ใส่กับมีดนะครับที่ใช้งานเสร็จเพื่อลดอันตรายหรือ ท่าน ผู้ชมบางท่านอาจจะ พกมีดทำครัวนี้ออกปิกนิกก็ใช้เศษ โฟมทำแบบนี้นะครับเพื่อลดความคมแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ สำหรับเนี่ยครับพรมรองพื้นหรือว่าพรมเช็ดเท้าภายในบ้านนะครับที่ไว้ก็อาจจะลื่นแบบนี้ นะครับเราก็ใช้อุปกรณ์เจ้านี่เลยครับ ที่เหลือใช้ เอามาวางเลย แบบนี้นะครับ เราจะช่วย ลดการ ลื่นนะครับได้ นะครับ สำหรับขวดเครื่องปรุงเครื่องครัวนะครับที่บางครั้งเราวางไว้ ใกล้กันในการทำครัวมันก็อาจจะมา กระทบกระทั่งกันแบบนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยเราก็ใช้ เจ้าอุปกรณ์กันกระแทกนี้ นี่แบบนี้ก็ช่วยกันกระแทก ไป อีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่ทำครัวนะครับเจอปัญหาในการใช้เขียงแบบนี้ในการที่มันขยับแล้วก็ลื่นแบบนี้นะครับในการใช้หั่นของมันอาจจะไม่สะดวกนะครับเราก็ใช้ประโยชน์จากเจ้าสิ่งนี้ครับที่เหลือใช้ มาวางรองแบบนี้ นะครับ แล้วก็ใช้ในการทำครัวกับเขียงนะครับก็จะทำให้ยึดติดแน่นเลยนะครับเวลาทำครัวก็จะสะดวกยิ่งขึ้นก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้ครับ สำหรับท่านที่มีที่วางสบู่แบบนี้นะครับอยากจะเพิ่มความสวยงามให้กับที่วางสบู่นะครับเราจะใช้ โฟมที่ห่อผลไม้นะครับมาใช้ในการ วางสบู่เพื่อเพิ่มความสวยงามในการที่จะใช้รองนะครับหรือจะใช้ โฟมนะครับใช้ในการอาบน้ำในการขัดผิวก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับ เศษโฟมนี้ครับยังมีประโยชน์นะครับในการที่เราจะใช้ล้างภาชนะล้างถ้วยล้างจานนะครับเนี่ยใช้ผสมกับ น้ำยาล้างจาน นะครับเนี่ย ใช้ประโยชน์ในการ ล้างถ้วยล้างจานได้ นะครับ สำหรับโฟมห่อผลไม้นะครับที่ ใช้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็นี่เลยครับ เป็นเชื้อไฟนะครับที่ใช้ในการ จุดไฟ นะครับได้เป็นอย่างดีนี่นะครับ เป็นเชื้อเพลิงได้เลย นะครับในการที่จะ ทำเป็นเชื้อไฟ นี่นะครับ เศษโฟมนะครับที่ใช้ห่อผลไม้มาก็ใช้ประโยชน์ ได้แบบนี้นะครับก็ดีกว่าทิ้งให้เสียเปล่าก็เป็นวิธีการดีๆที่ผู้พันขาประจำนะครับนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ